ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี เด้อครับ FC พลังบวกของหลาล่ำละคร สุขุสุคนครับ ช่องยูทูบเบอร์พลังบวกทุกๆช่องครับผม ถ่ายวิวทิวทัศน์ ท้องฟ้ายามมื้อแลงงามๆให้เมืองครับ เป็นสิ่งที่สวยงามที่เราหาได้กับโลกใบนี้ ครับเนาะ ต้องไปมูลีบ่ต้องไปด่าไผ เป็น ธรรมชาติ สร้างมา ให้เฮาเมือง จินตนาการเมืองให้เป็น ศิลปะครับ เมืองให้เป็นศิลปะมันก็งดงามครับ ตอนนี้ก็จอดรถอยู่ครับจอดรถก่อนสิลงเขาตะโก ครับเนาะก็เลยเห็นว่าโอ้งามเว้ยก็เลยอยากถ่าย คลิปจักคลิปหนึ่ง ให้พ่อแม่ FC พลังบวกของเฮา ได้ชมในเมืองครับ ของหันก็เป็น ด่านทหารครับอยู่ข้างหน้านี่ ด่านทหารก่อนลงเขา ลงเขาแล้วก็เป็นสายแก้วครับ เป็นสิ่งสวยงามยามมื้อแลง ให้พี่น้องได้ เมืองกันครับ รอฟังรอเชียร์ครับ เพลงกอดใจให้หลาแน่ หมู่เฮา สู้ไปนำกันครับ ด้วยความ หนักแน่นบ่ค่อยเฟจิตใจหนักแน่นครับ มื้ออื่นก็ได้ ฟังแล้วครับเพลงน้องกอดใจให้หลาแน่ คลอดแล้วคลอดแล้วหมอว่าสิคลอดแล้วมื้ออื่น ถึงกำหนดมันแล้วครับ เนาะ ม่วนครับม่วนเห็นน้องร้องอยู่ คลิปแม่ ดัชชิตา คุณดัชชิตาเอาออกมาเนาะ อนุญาตเรียกคุณเนาะครับแม่กำนันละว่าไง ออกมาเปิดให้ฟังหน่อยหนึ่งน้องร้องหน่อยหนึ่งโอ้ม่วนครับม่วนเพลงนี้ เมืองนอกแดนไกลกอดใจหลาแน่เนี่ย พี่น้องชาวไทย ลาวไทย เมืองนอกแดนไกลกอดใจหลาแน่ เนาะครับเนาะกอดครับกอดให้แน่น เฮาติดตามน้องมาตั้งแต่ก้าวแรก จะติดตามต่อๆไปเรื่อยๆครับ จนฮอดมื้อสุดท้าย ท้องฟ้าก็ งดงามครับเมืองเป็น ศิลปะมันก็งามครับคือจังเอาคนเอาสีไปแต้มไปทา บางเทื่อเนาะ เฮาเมืองเป็นศิลปะเด้ ท้องฟ้าที่งดงามครับก่อนลงเขาตะโกครับ กินข้าวแลงกันไปเนาะ FC พลังบวกหมู่ สู้ต่อไปเด้อครับ ชีวิตการเดินทางจั่งซี้ล่ะครับ มีหยังเห็นหยัง เห็นหยังสวยๆงามๆก็อยากให้หมู่เฮาได้เบิ่งนำกัน ให้มันเป็นสิ่งที่งดงามครับ เฮาเบิ่งมันก็สำบายใจ สิ่งบ่งามเฮาเบิ่ง สิ่งปฏิกูลเฮาเบิ่งมันก็เป็นของแบบบ่สำบายใจครับ สิ่งดีๆคือกันกับเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีคือกันครับ เฮ็ดดีมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเบิ่งชีวิตของน้องบุญค้ำนำชูมื้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเกิดกับครอบครัวน้องนะครับเนาะ น้องกระต่ายก็ได้ซื้อทองให้แม่ ติดตามกันครับ ช่องพลังบวกของเฮา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็อยากให้เบิ่งท้องฟ้างามๆเนาะครับเนาะ สู้ต่อไป คอยเชียร์ คอยกดติดตาม คอยเบิ่งทุกช่องแหละครับ ที่เป็นพลังบวก พลังลบผมบ่เบิ่งพลังลบอะ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันลบ มันลบกับจิตใจของเฮาครับ มันบ่มีให้ฮึกเหิม แต่ว่าคันเบิ่งช่องพลังบวกแล้ว เว้านัวหัวม่วนกัน มันก็เป็นความสุขทางใจ มันก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาเบิกบานครับ มีความสุข อันใดมีความสุขหาใส่ครับ ชีวิตคนเฮา จะไปหาความทุกข์มาใส่ ให้มันมาโดยธรรมชาติของมัน เฮาก็มีสิ่งที่ดีปราบมันได้คือกัน คันอันใดมันมาแบบธรรมชาติของมัน ฟ้าลิขิตให้มา ความทุกข์เข้ามาประดังในตัวเฮา เฮาก็คิดเป็นบวกไปครับ ความทุกข์นั้นมันเอาเวลาฆ่ามันก็ค่อยเลือนลางหายไปเอง ครับผม สิ่งที่ดีที่เฮามีให้กัน พลังบวก บอกกันเว้ากันม่วนๆครับ เว้านัวหัวม่วนนี่ก็มีความสุขแล้วครับ ชีวิต โอ้ ฟ้าแดงครึ่งแล้ว ค่ำแล้วครับผม รถก็มาจอดจุดนี้หลาย คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ กอดใจหลานแหน่เด้อ ครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ